สวัสดีจ้า แม่โจ้ได้ยินบ่ แม่โจ้สวัสดีจ้าได้ยินแม่หอมบ่ ลืมมันจะว่าลืมอันใดเนี่ย ได้ยิน เปิดเสียงหม้องใดน้อบัดนี้แม่หอมก็เป็นสีลืมๆเป็นงงๆงวยๆเปิดเสียงหม้องใดน้อบัดนี้แม่หอมก็เป็นสีลืมๆ สวัสดีทุกทุกท่านเด้อจ้า สวัสดีจ้าแม่โจ้สวัสดีจ้า สวัสดี FC แม่โจ้ อันผู้นั้นก็ขึ้นผู้นี้ก็ขึ้นเอ้าบ่เห็นผู้ใดขึ้นอีกลองขึ้นเบิ่งกันนะว่า <laughs> บ่ได้ขึ้นโดนแล้วตั้งแต่เรียนจบมานี่ แต่เรียนจบมานี่ก็เลยบ่ได้ขึ้นอีก เพิ่งตื่นเพิ่งลุกออกจากบ่อนแม่โจ้แต่กินกาแฟแล้ว แม่ไก่ไปไสล่ะแม่ไก่อะบ่บอกผู้ใดแม่โจ้ แม่หอมบ่บอกผู้ใดเลยแม่หอมกะ ขึ้นโลดเพราะว่าบ่ขึ้นโดนจะประมาณจัก20นาทีเนาะหรือ15นาทีนี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆ ว่าแม่หอมว่าสิ อันเปิดค่าการมองเห็นนั่น มื้อละอาทิตย์หนึ่งก็จัก2มื้อเนาะจ้ะเพราะว่าเราจบใหม่พู้นเดะจบพู้นเดะแม่โจ้จบพู้นเดะ <laughs> เว้าซะอันปริญญาโทเลย <laughs> เอาสีอัน สวัสดีจ้าแม่สมปองสวัสดีจ้าขึ้นบ่บอกผู้ใดแอบแอบแอบขึ้น <laughs> เกรงใจหมู่หาเพิ่นมีเวียกมีหยังเนาะแม่หอมบ่ขึ้นโดนดอกจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแม่สมปอง อันมื้อเช้านี่แม่สมปองไลฟ์มันก็ดึกเนาะแม่หอมก็นอน เดี๋ยวแม่หอมก็สิไปย้อนแยะดอก <laughs> ไปเบิ่งกล้วยใหญ่ กล้วยจั่งใดมาเป็นใหญ่โพดว่าแท้แม่หอมล่ะอยากกิน อันกล้วยใหญ่ๆจั่งซั้นก็ได้ <laughs> เอ้าแม่ไก่พุลูพิเล อาบน้ำแล้วไปน้อแม่ไก่น่ะอย่าสิไปลืมสิ้นไว้ในห้องน้ำเด้อนุ่งสิ้นออกมาแหน่ล่ะ <laughs> ผู้นั้นก็ขึ้นผู้นี้ก็ขึ้นนั่งอยู่ผู้เดียวเอามาคือเหงาแท้ว่ะ มื้อนี้ก็บ่มีอันก็สิไลฟ์ว่าแม่นบ่มีคลิป <laughs> บ่ได้ออกบ้านหลายมื้อแล้วเป็นใดน้อแม่สมปองสบายดีบ่น้อ อัน แม่ไก่ว่าซั่นแม่ สวัสดีจ้าท่านผอ.สวัสดีจ้า อันบ่เห็นมีผู้ใดอันบ่เห็นมีผู้ใดอัน ขึ้นก็เลยโอ๊ยแอบขึ้นจักหน่อยก่อนนะว่า <laughs> โอ๊ยหัว แอบขึ้นแอบขึ้นสวัสดีจ้าแม่เทียนสวัสดีจ้าสาวกรโอ๊ยแม่ล่ะไปนั่งเลียนำ ฮะ ตาเลาล่ะว่าเลาล่ะสูนแม่ก็ตื่นบักใหญ่แม่ก็โดดเลียว่ายน้ำเข้าฝั่ง <laughs> เร่งอีกว่าซั่นเลาว่าเลาบอกสาวกรเร่งอีกว่าซั่นเลาว่าโอ๊ยแม่ล่ะหัวซักหัวขวมไปสาวกรเร่งเลีย <laughs> บัดนี้ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าหลายบัดนี้ <laughs> ไปอันตื่นแต่เช้าหลายบัดนี้ไปเบิ่งคลิปหมู่หาลางอันก็กดไปก่อนเจ้าของห่าเที่ยเจ้าของเผลอหลับมันสิไปมาแลแปแปดจั่งซี้แหม <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแม่เถียนแม่หอมบ่มาโดนดอกจ้า เปิดค่าการมองเห็นจักหน่อยเพราะว่าเจ้าของจบปริญญาใหม่ๆพุ่นเด้พุ่นเด้จบปริญญาพุ่นเด้ <laughs> นักเรียนกระดานดำ <laughs> นักเรียนกระดานดำอ่านออกนี่บ่แม่นหยังเดะนี่เห็นโปรไฟล์ ผู้ใดห้ามเปลี่ยนแท้ๆเด้อโปรไฟล์ใดก็คือโปรไฟล์นั้นเด้อแม่ยายหอมจำบ่ได้แท้ๆเด้แม่หอมว่า คนเก่งเนาะหาแต่จบอันครูอัน ให้ออกโรงเรียนหว่าง2-3มื้อนั่นเรียนจบเรียนจบ <laughs> อันแต่ว่าแนวใดเด้อ อ่านบ่ทันก็สิได้ยืมตาแม่เถียนล่ะเด้อ เจ้าของเป็นหู หูคันแม่นหูเสีย แต่ว่าปกครองตาเจ้าของไว้ดีๆ เด้อแม่เถียนเอ้ย คันหาเทื่อไปฟังลำก็ควักแม่หอมเด้อ ควักกัน คันควักก็สิได้นัดกันไว้เด้ คันควักสองเที่ยนั่นก็คือเมียบ้าน ว่าซั่นเถาะไป คันควักเที่ยเดียวแม่หอมก็สิหัวขึ้นบักเต๋อบักเม้อละไปว่าเพิ่นสิเบิ่งตลกกัน <laughs> เนาะ <laughs> เอ้า มื้อนี้ตื่นจักหน่อย ตื่นหยังวะติ ตื่นตาสาวก่อน ลาวบอกให้ศรีภรรยาลาวเร่งเลีย โอ๊ย แม่หอมเร่งขึ้น แม่สาวก่อนเร่งขึ้นบักใหญ่แล้วว่าแม่หอมปิ้นท้องตกเลียบักใหญ่เลย <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีทุกทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้าปู่จง สวัสดีเด้อจ้า <laughs> เกษตรออบเราก็หัวมา ว้าย แม่นล่ะเนาะ ลาวเร่งเลีย เร่งแบบบ่ให้ผู้ใดแซงได้แล้วเลียลาว ว้าย ผมนี่คันแม่นใส่ผมปลอมนี่แม่นหลุดว่า <laughs> ผู้ใดก็ขึ้น ผู้ใดก็ขึ้น แม่หอมก็เหงาเนาะ แล้วว่าวันเสาร์ เอ้า สิเป็นวันเสาร์แต่พวกเธอติ ซั้นเด้ว่าแม่หอมก็สิวันเสาร์เป็นคือกันตั๊วปะนะ <laughs> ว้าย อ่อนซ้อนเนาะ เสียงหัวเจ้าของนี่ก็ได้ อย่าลืมเด้อ กดเลิฟ กดอันเลิฟให้แม่หอมแหน่เด้อ <laughs> อันเห็นว่าเฒ่าๆ นี่ก็อยากได้อยู่เด้อ อันเลิฟนี่ <laughs> ว่าสิไปนั่งหาผู้บ่าวฝรั่ง อันอยู่เลาะสนามบินนำลุงศักดิ์น่ะ ลาวไปยามใดลาวก็ได้ผู้สาว ลาวไปส่งจูบอยู่อันเกาะฮั้ว อันส่งจูบใส่ผู้สาวอยู่ แม่หอมก็ว่าสิไปเฮ็ดคือกันล่ะ <laughs> อันเว้าแวบๆ อยู่นี่บ่แม่นหยังเด้ เว้ากลบอันคอมเมนต์ อ่านบ่ออก อันปู่จงก็ว่า สวัสดีครับ แม่โจ้ แม่โจ้ดีครับ ว่าซั่นว่า เว้ากลบเจ้าของซื่อๆ เด้ เดี๋ยวสิให้แม่เถียนมาเป็นตา <laughs> ผู้หนึ่งก็หัวเสีย ผู้หนึ่งก็หูเสีย บ่แม่นหัวเสีย ผู้หนึ่งก็หูเสียแม่นบ่ ผู้หนึ่งก็หาแว่นตาบ่พ้อแม่นบ่ <laughs> ไปนำกันแม่เถียน อย่าลืมเด้อ อันท่าน อบต. เตรียมอันโซ่ไว้ดีๆ เด้อ สิไปผูกเสี่ยวกันกับแม่เถียนนี่ กลับไปเมืองไทยนี่ ไปหาแท้ๆ ล่ะ บาไว้ก็บ่อยู่แล้ว ว่าสิไปหา สิไปเล่นนำ อันบ่มีหม่องนอนก็บ่เป็นหยังจ้ะ แม่หอมนอนง่าย เอาเต็นท์ไปกางนอนเดิ่นบ้านเลยเนาะแม่เถียนเนาะ คนเคยอยู่ทุ่งอยู่ท่าเนาะ ตั้งแต่กี้ก็แม่นมีกองไฟกองเดียวเท่านั้นละเว้ย อัน สวัสดีจ้าเดือน แม่นบ่ ถ้าแม่อ่านบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ไปเบิ่งอันบักอันหยังเกาะ ป๊าด บักอึจั่งใดมาเป็นหน่วยยาวแต่แม่ละอยากเอามัน เอามาอันไว้นั่นโดนๆ ไว้ถ้าแนมหั้นนะเบิด <laughs> เอาไว้ถ้าแนมเด้ เอาไว้ถ้าแนม แม่จ้า แม่หอม ว่าซั่นว่าไปเห็นบักอึเนาะ เทิงมีเทิงหน่วยป้อมหน่วยยาวเนาะ เห็นอยู่ อยากเอามาไว้นอนนำจักหน่วยนี่ โอ้ อันจะเอามาไว้ถ้าผัด อันจักหน่วย แล้วจะเอามานึ่งแล้วก็ปั่นเนาะ ปั่นเฮ็ดเป็นน้ำมันผลไม้แหม แม่หอมมักกินจั่งซั้นเนาะ <laughs> แม่เถียนลาวก็หัวสะอุกสะอุยมา อัน <laughs> แม่เถียนกะคือกันว่าซั่น ลาวว่าแม่นบ่ ถ้าอ่านบ่ถูกกะหาแต่จบใหม่น่ะแหม เรียบเรียงอันสระอะ สระอาก็บ่ทันถูกปานใดดอกแม่เถียน ไปเข้าโรงเรียนเพิ่นก็ถามแต่ว่า เพิ่นก็ให้ผสมแต่ว่ากอไก่ใส่สระอาอ่านว่าอะไรว่าซั่น ซ่างปึกเนาะ ครูก็ได้ ถามก็ถามได้ว่ากอไก่ใส่สระอาอ่านว่า ก็สิอ่านว่ากออากาตั่วเนาะ <laughs> หยอกเด้อ หยอก หยอก <laughs> บ่ได้หัวโดนแล้ว อันให้หัวจักหน่อยซะเถาะมื้อนี่ <coughs> แล้วมาอยู่มิดๆ มาแล้วคิดฮอด คิดฮอด มื้อหนึ่ง มื้อใดน้อ หว่างมื้อวานมื้อก่อนนี่บ่ สาวแบมเพิ่นไปย่างนำก้นรถไถ <laughs> สาวแบมไปย่างนำก้นรถไถ ท่าน อบต. โอ้ย ซั้นดอกว่า เป็นหยังจั่งบ่ให้ท่าน อบต. มาย่างเนาะ ซั้น เปียงให้สาวแบมมาย่างเนาะ เห็นเงาเพิ่นไวๆ อยู่ <laughs> แล้วอยากไปอยู่หม่องจั่งซั้นล่ะ เกษตรออม มักมักปลูกมันปลูกหยังสมัยแต่กี้ แม่หอมปลูกมันเนาะ อันบ่มีรถ อันสิไปดันจั่งซั้นดอก คันแม่นอันขุดมัน คันหัวใหญ่สมัยแต่กี้ดินมันดีเนาะ อันเว้าแล้วก็30 ปีคืนหลัง มันบัดนี้ก็เฮ็ดเป็นเสาเป็นไม้เสาสามเสาแล้วงัดเอาเฮ็ดเป็นไม้งัดเอาเด้สมัยแต่กี้เอาเชือกมัดแล้วก็เหยียบหางอันเฮ็ดหางไม้คือเดียงด่างเฮาแหมก็สิเฮ็ดออกเพราะว่ามันหัวใหญ่สมัยแต่กี้เนาะแม่หอมเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ เฮ็ดไม้เฮ็ดเสาสามเสาตั้งขึ้นเป็นเสาสามเสาแหม ก็สินึกภาพออกเนาะคันแม่หอมอธิบายไปแม่หอมสิบ่ได้เว้าหลาย12 นาทีแล้วแม่หอมสิจัก15 นาทีเนาะจ้ะเนาะเปิดค่าการมองเห็นแต่แม่หอมก็สิ อัน เรียนจบใหม่ๆก็อยากอันเปิดค่าการมองเห็นอยู่ก็อาทิตย์หนึ่งก็อยากขึ้นก็ขึ้นจั่งซี้แหมเนาะเพราะว่าก็บ่อยากก็เกรงใจก็บ่อยากรบกวน สาวก่อนนั่นค่ำไปเนาะอยู่บ้านโอ้มาฮอดคุณกาแฟโอ้สิบ่ได้สวัสดีฮอดคุณกาแฟพู้นตินี่ อัน คุณแตงกวาคุณแตงกวายามมื้อแลงน่ะ อันแม่หอมไปนอนจั่งซี้ สิติดเรื่องผี อันเก่านั่นแม่หอมก็บ่ได้เข้าไปดอกอันเข้าไปเป็นบางเที่ยแต่ว่าหั้นมาเบิ่งผีเด้อบัดนี้ หลอนเพิ่นน่ะ มักเบิ่งมักเบิ่งบ่ได้มาเบิ่งแล้วก็มาหลบๆลี้ๆคือแม่ไก่เดะแม่หอมอะเบิ่งไปเลย มักเรื่องผี อันมาเฮ็ดอันนั่นคัก อันน้องกายว่าซั่นว่าสวัสดีสาว <coughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าคุณแตงอ่อนโอ้บ่แม่นแตงอ่อนแตงกวาแตงกวากับแตงกวากับแตงอ่อนก็คล้ายๆกันเนาะแม่หอมเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าได้ติดมานำแม่สิอันติดมานำแม่เสี่ยว อันแม่เถียน <laughs> อันเว้าก็บ่ถูกอักขระปานใด <laughs> เพราะว่าอยู่ในกลุ่มนี้เป็นอัน <laughs> เป็นหยังว่าติจักหน่อยลูกก็สิพาไปศรีธัญญา <laughs> ก็สิได้ย่างเกี่ยวกันอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มไป <laughs> มื้อสิเป็นขึ้นมาเขาอันเปิดอันนั้นบ่เป็นห้วยตีหนึ่งนั่นล่ะโทรปลุกแม่ไก่อะเอาแต่เธอสินอนบ่นอนเรื่องของเธอแล้วข้อยเฮ็ดบ่เป็นข้อยก็ต้องปลุกมื้อวานนี่แม่นแม่โจ้ <laughs> ซ้ำว่าเอ้ามีเลขาเด้มีเลขา คือแม่นเป็นหัวหน้าบุ เป็นเลขา อันใดที่นั่นนี่เลาสิบอกโลดโอ้ขอบคุณหลายๆอันเขาบ่เป็นเนาะอันเฮ็ดบ่เป็น เปิดโฆษณาก็บ่เป็นดอก อันเรียนจบซื่อๆเรียนจบก็ได้เอาไก่แลกออกเอา <laughs> ท่านอบต.นั่นล่ะเอาไก่แลกแม่หอมออก <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเนาะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ FC แม่โจ้ขอบคุณแม่ไก่ขอบคุณอัน คุณเดือนเด้อจ้าคันอ่านบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อแม่จบมาใหม่ขอบคุณท่านอบตขอบคุณคุณแตงกวา ขอบคุณแม่เถียนขอบคุณแม่สมปองขอบคุณเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่ แม่หอมก็สิ มาเปิดค่าการมองเห็นแค่นี้เนาะจ้ะเนาะแม่หอมก็ ยกมือบ๊ายบายแม่หอมได้เด้อจ้าเด้อยกมือบ๊ายบายแม่หอมก็ <coughs> สิไปอัน หาหมู่ แต่ว่าก็มีแต่หมู่เก่าๆ <laughs> สาวก่อนเอ้ย ขับค่อยๆแหน่เด้อ เรียกตนแม่แหน่ เอออันเพิ่นละศูนย์ให้กันเพิ่นละแม่นเร่งบาดเดียวแล้วว่าแม่ตกเรือบ่เอาฮอดแม่ขึ้นไปนำแหมเพิ่นละพุ่นน่ะเกี่ยวกับ <laughs> นี่ล่ะเพิ่นว่าอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเพิ่นว่า <laughs> เขาให้กันป้าเตา ผู้ใดน้อป้าเตานี่ สวัสดีเด้อจ้าเดี๋ยวแม่หอมสิไปเบิ่งเด้อจ้าป้าเตา อันผู้ใดที่เอา FC มายายอันแม่หอมก็เข้าไปเห็นบ่เห็นเด้อจ้าเด้อเพราะว่ามันก็ค้นหาบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆที่แม่หอม ก็บ่เก่งเนาะจ้าเนาะ ก็บ่รู้จัก อัน ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านทุกพลังเงียบก็ขอบคุณเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่บ่เอ่ยคันสิเอ่ยเบิดก็บ่รู้ก็อ่านชื่อเพิ่นบ่ออกเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายเด้อจ้าบ๊ายบายแม่ไก่แม่ เถียนก็ ท่านอบต บ๊ายบายทุกผู้สุคนเด้อจ้าโอ้ยหัวเตอหัวเตือนมากเพิ่นหัวอีหยังกันน้อนี่หัวแม่หอมหรือแม่นหัวไผน้อนี่ หัวก็สร้างแล้วแม่หอมก็ตีมึนแล้ว <laughs> แม่หอมตีมึนอย่างเดียวตีมึนย้อนหยังย้อนอ่านบ่ออกถ้าอ่านบ่ถูกบ่อันใด ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อก็เฒ่าแล้วก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะยังสิเฒ่าต่อไปอีกอยู่จ้า บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าคุณแตงกวาบ๊ายบายท่านอบตบ๊ายบายทุกคนเด้อจ้าแม่เถียนเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ บ๊ายบายจ้า เอาใส่ละหม้องปิดอยู่หม้องใดเนาะบาดนี่ ทางเทิงหรือทางใต้เนาะบาดนี้ ปิดหม้องนี้ติ อันเบิ่งดูขนาดจบบ่ทันได้โดนก็ปิดบ่ถูกแล้ว